ละครชีวิตรักเส้นทางดวงดาวตอนที่ 7 เมื่อกระแส วุ้นเบเบ้กลายเป็นคู่จิ้น สองสาวก็ได้รับการโหวตให้เป็นคู่จิ้นแห่งปี ไปไหนก็มีคนคอยตามถ่ายรูปตามขอลายเซ็น ไปไหนก็มีคนตามกรี๊ดกราด แก ดูสิเขาซ้อมดนตรีกันด้วยอ่ะ น่ารักจังเลยอ่ะแก เฮ้ยเป็นคู่จิ้นมากเลยอ่ะ เขาเต้นด้วยกันด้วยนะแก น่ารักเวอร์ดูสิ เต้นรำด้วยกันด้วย นี่วุ้นเต้นเก่งมากเลยนะ แล้ววุ้นก็สอนเบเบ้เต้น แล้วเบเบ้ก็สอนวุ้นเล่นดนตรีอ่ะ หุยฟินน่ะ น่ารักจริงๆด้วยแก ปกติอ่ะฉันไม่ใช่สายวายสายยูรินะ แต่เห็นแล้วมันแบบปลื้มอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะแก ถ้างั้นอ่ะ เรามาจิ้นกันบ้างไหมแก แกพูดอะไรของแกเนี่ย จิ้นบ้าจิ้นวออะไรแกฮะ กินยาลืมเขย่าขวดหรือเปล่า ก็ฉันน่ะชอบแกมาตั้งนานแล้ว แกไม่เคยรู้เลย บ้า แกพูดจริงปะเนี่ย จริงสิ ฉันชอบแกมาตั้งนานแล้วนะ แต่แกไม่เคยมองฉันเลย แกมองแต่ผู้ชาย จริงเหรอ จริงนะ ตอนนี้แกก็อกหักโดนผู้ชายทิ้งแล้วอะแกก็ลองมาคบกับฉันดูสิ ก็ได้ ลองดูก็ได้ เย้ ถ้าไม่มีคู่วุ้นกับเบเบ้ ฉันก็คงไม่กล้าสารภาพรักแก ต้องขอบคุณสองคนนั้นเลยนะ งั้นก็กระหน่ำโหวตเลย โหวตเลยโหวตเลย แน่นอนอยู่แล้ว กระแสคู่จิ้นกำลังมาแรง ส่วนกระแสคู่ยี้ก็คืออาร์ตที่โดนแอนตี้หนักหาว่านอกใจนิดจนคะแนนติดลบ เกิดอะไรขึ้นนะอาร์ต ดูคะแนนของอาร์ตสิ ติดลบไปหมดเลย คะแนนของทุกคนขึ้นหมดเลยอะโดยเฉพาะวุ้นกับเบเบ้ ก็นั่นน่ะสิ แปลกใจจังเลย คะแนนโหวตของเราอยู่ดีๆก็ติดลบได้ แปลกจังเนาะ หรือว่าเป็นเพราะเขาเข้าใจผิด คิดว่าเราชอบกัน แล้วมีมินนี่เป็นมือที่สาม ต้องใช่แน่ๆเลย นิดช่วยอะไรเราหน่อยสิ อะไรเหรอ ช่วยเป็นคู่จิ้นให้เราหน่อย คนจะได้โหวตให้พวกเราสองคนไง ได้สิ ช่วยได้อยู่แล้วล่ะ นิดรับปากแต่ก็ลังเล ถ้าอาร์ตได้อยู่ต่อ เธอก็จะมีคู่แข่งเพิ่มขึ้น อาร์ตเป็นเพื่อนก็จริง แต่ในเวลานี้มันอยู่ในเกม อยู่ในการแข่งขัน ไม่ใช่เวลาที่จะใจอ่อน ขอโทษด้วยนะอาร์ต ที่ฉันจะทำตามที่รับปากเธอไม่ได้ นิดว่าแล้วก็ทำเป็นนั่งเศร้า โพสต์ไอจีแต่เรื่องอกหัก อาร์ตเดินมาหาก็เดินหนีทำเหมือนคนงอนกัน นิด ขอโทษนะอาร์ต เราปวดหัวอยากจะนอนไปก่อนนะ อ้าว นิดนิด เดี๋ยว ไหนว่าเราจะลองเป็นคู่จิ้นกันไง อาร์ต มินนี่ทำมาม่ามาให้กินน่ะ ไปกินนะกำลังร้อนๆเลยจ้ะ ถ้าไปช้าเดี๋ยวเส้นอืดนะ ไม่ล่ะมินนี่ เรากินข้าวเช้าแล้วเราไม่หิว โอ๊ย อย่าใจร้ายกับมินนี่นักเลยนะ ไปกินปิ้งย่างกันตรงนั้นก็ได้นะ ปิ้งเสร็จแล้วจะได้เอาไปให้นิดไง ก็ได้ อาร์ตยอมไปทำปิ้งย่างกับมินนี่ เพื่อว่าย่างเสร็จแล้วจะเอาไปง้อนิด เพราะเขาเองก็ไม่รู้ว่าเธอโกรธเขาเรื่องอะไร เขาเองก็ชอบเธอมาก ไม่ได้อยากเป็นแค่คู่จิ้นอย่างที่ใครๆเขาพูดกัน อีเธอเธอเห็นไหม ทำนิดเสียใจแล้วยังไปปิ้งย่างกับยายมินนี่ เกลียดนักผู้ชายหลายใจ ฉันเกลียดผู้ชายแบบนี้ที่สุดเลย ใช่ใช่ฉันจะมีโหวตให้ในอาร์ตเลย ฉันไม่ชอบผู้ชายหลายใจเจ้าชู้แบบนี้ น่าเกลียดที่สุด เพราะแบบนี้แหละ ฉันถึงอยากเปลี่ยนใจกับผู้ชายมาลองรักผู้หญิงดู สงสารนิดอะแก ร้องไห้คนเดียวด้วยอะดูสิ ว้ายแก วุ้น วุ้นไปหานิด เขาต้องไปปลอบใจนิดแน่ๆเลย นิด ถามจริงๆเหอะ เธอคิดยังไงกับอาร์ตอะ หลบมาทางนี้ก่อนวุ้น ตรงนี้มันมีกล้อง ว่าไง กระแสแกแรงมากเลยนะ แต่ว่า กระแสของอาร์ตอะติดลบหนักมากเลยอะแก ตกลงว่ายังไง แกเป็นคู่จิ้นกับอาร์ต แล้วมีมินนี่มาแย่งไปจริงหรือเปล่า ฉันไม่ได้คิดอะไรกับอาร์ต ฉันรู้สึกกับเขาแค่เพื่อน ฉันไม่คิดจะรักใครตอนนี้หรอก ฉันเองยังเรียนไม่จบ ไม่คิดเรื่องอะไรแบบนั้นหรอก แต่ฉันว่าอาร์ตเขาชอบแกมากเลยนะ ไม่หรอกนะ มินนี่สวยกว่าฉันตั้งเยอะ สวยกว่า ไฮโซกว่า รวยกว่า เดี๋ยวอาร์ตเขาก็เปลี่ยนใจไปชอบมินนี่เองแหละ โอ้ย อย่างยายมินนี่อ่ะ อาร์ตเขาไม่ชอบหรอก ฉันมองออกว่าเขาชอบแก ว่าแต่แกเหอะ ชอบเขาหรือเปล่าเนี่ย ฉันเฉยๆ ไม่ได้ชอบ ตอนนี้ฉันมีความฝันที่จะชนะอย่างเดียวเท่านั้นแหละ นั่นสินะ ตำแหน่งผู้ชนะมีแค่ตำแหน่งเดียว ฉันเองก็อยากได้ แล้วถ้าวันหนึ่ง เธอกับเบเบ้ก้าวไปจนเหลือแค่2คน เธอจะทำยังไง มันก็ต้องแล้วแต่ดวงอะว่าผู้ชมทางบ้านเขาจะชอบใครมากกว่ากัน ยังไงเบเบ้เขาก็ต้องหาทางซื้อโหวตอยู่แล้วล่ะ พ่อเขารวยเป็นมหาเศรษฐี จะจ้างใครสักคนโหวตไม่ใช่เรื่องยาก ฉันก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาชนะเขานั่นแหละ ทั้งหมดต้องขึ้นเวที ตอนนี้เหลือแค่5คน จะต้องมีอีกคนหนึ่งโดนโหวตออก ทุกคนจึงต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้อยู่ต่อ เบเบ้กับวุ้นนั้นลอยตัวเพราะคะแนนนำโด่งทุกคน แต่นิด มินนี่ กับอาร์ตคะแนนสูสี อาร์ตจึงต้องชิงสารภาพรักกับนิด นิด เราชอบนิดนะ ชอบมาก อาจจะเรียกว่ารักเลยก็ได้ อะไรเนี่ยอาร์ต อยู่ๆก็มาสารภาพรัก ไม่เห็นเหรอเนี่ยว่ามีกล้องเต็มเลย เป็นแฟนกับเรานะนิด เราพูดจริงๆ เป็นแฟนกับเรานะ เมาปะเนี่ย เมาได้ยังไงล่ะ ที่นี่มีกฎห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไวน์ยังไม่ได้เลย ถ้าเราจะเมาก็ต้องเมารัก อาร์ตเลี่ยนจังเลยอ่ะ ไปเอาคำพูดพวกนี้มาจากไหน เราชอบนิดมากเลยนะ ถ้าวันนี้เราจะโดนโหวตออก เราก็ไม่เสียใจ แต่ก่อนที่จะไปเราขอได้สารภาพรักนิดก่อน ฟังนะ เราไม่ได้ชอบอาร์ต เราเป็นแฟนกับอาร์ตไม่ได้หรอก ทันทีที่นิดเผลอพูดออกไปแบบนั้น คะแนนของนิด ก็ติดลบลงจนน่าตกใจ อะไรกันเนี่ย ทำไมเป็นแบบนี้ เมื่อเช้าคะแนนเรายังเป็นที่3อยู่เลยอะ เฮ้ย ตอนนี้อาร์ตจะแซงเราแล้ว หญิงสาวคิดหนัก จึงต้องหาหนทางเพื่อที่จะทำให้คะแนนโหวตกลับมาเป็นของตัวเองให้ได้ นิดจ๊ะ มินนี่มีเรื่องจะอธิบาย เราไม่ได้มีอะไรกับอาร์ตเลยนะ เราไม่ได้เป็นอะไรกับอาร์ตสักหน่อย ไม่ต้องมาขอโทษขอโพยอะไรเราหรอก ก็ใครๆก็บอกว่าอาร์ตกับนิดรักกัน แล้วมินนี่เป็นมือที่3 ไม่ใช่เลยนะ นิดอย่าเข้าใจผิด นิดไม่ได้คิดอะไรเลยจริงๆ ขอบใจนะ เราเป็นเพื่อนกันได้ใช่ไหมจ๊ะนิด ได้สิมินนี่ แก ดูแล้วอ่ะ มินนี่เขาก็ไม่ได้ดูร้ายนะ เขาไม่ได้แย่งอาร์ตไปจากนิดเลย งั้นก็โหวตให้มินนี่ สงสารนาง โดนรังแก โดนพวกเราด่าฟรีมาตั้งนาน แต่ฉันว่านิดแต่ดูหยิ่งๆนะแก อาร์ตมาสารภาพรักก็ยังไม่เอา ฉันไม่โหวตหรอก นั่นสิแก ฉันก็ไม่โหวต เออ ฉันก็ไม่โหวต แล้วทั้งสี่ก็ได้ขึ้นร้องเพลงคนละเพลง คะแนนโหวตยังสูสี ระหว่างอาร์ต มินนี่ นิด ดังนั้นคะแนนโหวตอยู่ในมือทุกคนแล้วนะคะ หลังจากฟังคลิปจบลงช่วยกันโหวตด้วยนะคะ หมายเลข1 วุ้น หมายเลข2 เบเบ้ หมายเลข3 อาร์ต หมายเลข4 นิด และหมายเลข5 มินนี่ค่ะ ทุกคนคอมเมนต์เลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าคะแนนใครน้อยที่สุด คนนั้นจะโดนโหวตออกค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ